ความสุขของพวกเราอะรู้สึกว่าเนี่ยเรายังอยู่ด้วยกันครบเป็นวง member เดิมตั้งแต่วันแรก สิบห้าสิบหก ปีแล้วอะแล้วสุดท้ายเราก็ยังอยู่ด้วยกันได้ผมว่าอันนี้มันเป็นแบบความสุขของพวกเรา
สวัสดีคร
สวัสดีครัับพวกเรา
บ
Getsunova ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมเนมครับ
สวัสดีครับนทครับมือกีตาร์นะฮะ
สวัสดีครับไปครับมือกลองครับผม
สวัสดีครับนาทีครับมือกีตาร์ครับ
อัลบั้มล่าสุดของพวกเราก็เป็นอัลบั้มที่สาม เราก็อยากจะทำอะไรที่มันใหม่สำหรับเราแล้วก็ใหม่สำหรับคนฟังด้วย เพราะว่าที่ผ่านๆมาคนก็จะคุ้นชินกับ Getsunova ในโหมดแต่งตัวแบบเนียบๆ จะมีภาพติดตาของวงที่มันค่อนข้างชัดมากๆอยู่ ตัวเราเองก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากลองทำอะไรแบบเปลี่ยนไปเลย สนุกสนุกขึ้นหรือว่าแบบอะไรที่เราไม่เคยทำอะไรเงี้ย เฮ้ยอยากลองสิ่งใหม่ๆอะไรเงี้ยครับ
คำว่า THAILANDER อ่ะมันเป็นโจทย์ของทางค่ายอ่ะพี่อาร์มค่ายไว้เราเนี่ยแหละเขารู้สึกว่าเราชอบแบบ branding ตัวเองแบบเอ้ยเป็นเด็กจบนอกชอบเพลงแนวแบบ Britpop Brit rock อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้มีความเป็นไทยสักเท่าไหร่อ่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็แบบมีความเป็นไทยอยู่กันเยอะเหมือนกันนะพี่อาร์มเขาก็เลยแนะนำว่าเออลองแบบทำแบบว่าเป็นธีมแบบเกี่ยวกับไทย THAILANDER อะไรอย่างงี้ดูสิจะได้แบบว่าแตกต่างจากเดิมด้วยที่ผ่านๆมาแล้วก็แบบด้วยความเป็นไทยอ่ะผมว่ามันมีกิมมิคอะไรที่แบบว่าเอามาเล่นเอามาพูดถึงได้ค่อนข้างเยอะมากๆเลย
จริงๆ เอ็น เอฟ ที ก็เป็นเรื่องของสิ่งที่มันเราควรที่จะเรียนรู้กับมันไว้ แล้วก็ควรที่จะหาช่องทางในการโปรโมทวงเนี่ยแหละผ่านมีเดียอื่นๆ ซึ่ง เอ็น เอฟ ที ก็เป็นสิ่งใหม่มากๆที่เราก็อยากจะไม่ตกเทรนด์ก็เลยได้มี เอ็น เอฟ ที ของ Getsunova ขึ้นมาครับ
คือผมว่าจริงๆแล้วอ่ะ เอ็น เอฟ ที ด้วยความที่เป็นแบบงานศิลปะอะเนาะแล้วพวกเรา Getsunova เองก็ชอบพวกเกี่ยวกับงานศิลปะอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแล้วเราก็ชอบอะไรที่เป็นแบบว่าเทรนด์ใหม่ๆยุคใหม่ๆอะไรที่เข้ามาบวกกับคำว่า THAILANDER เนี่ยไอตัวอัลบั้มของเรา Artwork Key Visual ต่างๆเนี่ยมันสามารถเอามาเล่นบนผลงาน เอ็น เอฟ ที ได้ค่อนข้างง่ายอ่ะมันเลยออกมาเป็นรูปม้าลายที่เราเอาไว้ไปไหว้ตามศาลพระภูมิมีแบบจ่าเฉยความเป็นไทยตุ๊กตุ๊กเสาไฟฟ้าหรือกางเกงมวยที่เขียนว่า Getsunova อะไรอย่างเงี้ยด้วย artwork ที่มันมีอยู่แล้วอะ trade มาเป็น เอ็น เอฟ ที มันดูไม่เขินมันดูแบบว่าสอดคล้องไปด้วยกันเราก็เลยคิดว่าเออมันเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะเข้ามาในตลาด เอ็น เอฟ ที เป็นวงแรกๆเลยมั้งที่แบบว่าทำกันจริงจังขนาดนี้
อืม
ซิงเกิลแรกก่อนเลยก็ได้ครับของอัลบั้มเนี้ยจะมีชื่อเพลงว่าอีกไม่นานนานแค่ไหนฮะก็เป็นเพลงสนุกสนุกมีจังหวะเต้นตามได้โยกตามได้ของพวกเรา
อีกไม่นานมีอีกนานเท่าไรว่าเธอบอกมาฉันเข้าใจว่าอีกไม่นานนี้ยาวนานแค่ไหนมันทรมานรู้สึกเหมือนว่านานตลอดกาล
ได้ได้ Three Man Down มา featuring ด้วยมาเพิ่มสีสันเพิ่มเพิ่มมิติใหม่ๆให้ให้กับเพลงเราซึ่งพูดอย่างหนึ่งว่าผมรู้สึกที่ผ่านมาเราก็มี feat กับคนอื่นมาบ้างในเพลงอื่นที่ผ่านมาแต่เพลงนี้ผมรู้สึกว่าเป็นเพลงที่แบบดึง character ของวงหรือศิลปินที่เราเลือกมาเนี่ยมาเข้ามาอยู่ในเพลงได้เยอะมากทั้งลายกีตาร์ลายกลองลายร้องเมโลดี้ทุกๆอย่างเนี่ยมันผสมอยู่ในเพลงเพลงนี้ของเราได้แบบกลมกลืนและดีมากเลย แล้วก็ได้พระมหาไพวันฮะหรือทิศไพวันนะปัจจุบันก็ได้ได้ท่านมา feat ด้วยเป็นท่อนหนึ่งที่ตัดมาจากไลฟ์ของท่าน ก็รู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่ลงตัวมากเป็นเพลงที่พูดถึงแบบการรอคอยเนาะการรอคอยว่าแบบอีกไม่นานมันนานแค่ไหนกว่าจะถึงกว่าจะประสบความสำเร็จกว่าจะอะไรก็ตามฮะ
เพลงหวยเนี่ยผมรู้สึกว่าอันเนี้ยมีความผูกพันด้วยค่อนข้างเยอะเออเยอะขนาดไหนเยอะขนาดขอขอขอท่อนขอร้องเองด้วยท่อนหนึ่งอ่ะเอางี้ดีกว่า
อ่าใช่
จากนี้จะต้องทำยังไงต้องไปวัดบนบานกล่าวสารที่ไหน ขึ้นเชียงใหม่กราบเทพทันใจ หรือว่าลงนครหอแกไหว้ไอ้ไข่เพราะเราถูกสอนมาแต่เด็ก จะทำอะไรต้องมีเคล็ดทำบุญแล้วจะสำเร็จ แต่มากแค่ไหนเธอถึง
ด้วยความที่ว่าคนไทยเราอ่ะเป็นคนที่มักจะมีความเชื่อเรื่องดวงเรื่องโชคลางเรื่องตัวเลขอะไรต่างๆนี้ฮะแล้วก็พอพูดถึงตัวเลขแล้วก็ต้องการเดาหวยทายหวยเนี่ยมันเป็นแบบว่าอยู่ในสายเลือดของคนไทยเลยก็ว่าได้ใช่ไหมฮะเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันเอามาแต่งเป็นเพลงได้นะเว้ยมันบางคนเนี้ยเขาเดาเลขให้ถูกหวยกันแบบเราเองมีความรักก็ต้องเดาใจผู้หญิงให้แบบถูกใจเขาด้วยเหมือนกันด้วยความที่ผมเองเนี่ยเป็นสายมูด้วยอย่างเงี้ยชอบแบบว่าไหว้ตั้งแต่เนี่ยเทพทันใจไหว้ไอ้ไข่ไหว้ที่นั่นที่นี่อะไรอย่างงี้ไปหมดใช่ไหมแล้วก็เชื่อเรื่องตัวเลขเชื่อเรื่องดวงเนี่ยเพลงเราต้องตัดจบกี่วิเราจะต้องเข้าประตูบ้านไหนผมก็เลยรู้สึกว่าเออเพลงนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะแบบว่าเหมาะที่จะเอามาแต่งในอัลบั้ม THAILANDER ฮะในเพลงนี้มีการใบ้ตัวเลขด้วยนะครับขอเคลมมาว่างวดแรกนี้เลขที่ผมใบ้ไปนี่ก็ถูกด้วยนะครับเผื่อว่าเอาไปแทงกันงวดหน้าๆครับ
วนิดาก็เป็นเพลงสนุกสนุกเพลงหนึ่งเป็นเพลงคือพูดถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อวนิดา
วานิดา อย่าเย็นชากับใจของฉันด้วยคำลาโน วานิดา เอาความงามของเธอยังฝังยังตรึงตาไม่เลือนลางช่วยกลับมา ต่อเวลา
วนิดาเนี่ยเมื่อก่อนจะมีผู้ใหญ่บางท่านชอบพูดไอติมวานิลาเป็นวานิดาอาจจะเป็นตัวตัวสะกดหรือว่าเสียงที่มันใกล้เคียงทับศัพท์ครับ
ทับศัพท์ป่ะทับศัพท์สมัยก่อน
ก็เลยเนี่ยก็เป็นชื่อก็มีความลิงก์เกี่ยวกับเกี่ยวกับคำภาษาไทยนะซึ่งวนิดาก็เป็นชื่อของผู้หญิงที่สวยงามคนหนึ่งที่ทุกคนโปรดปรานและอยากได้มาครอบครองเป็นเพลงแบบฟังสบายๆมีความเป็น summer summer แบบอากาศดีนั่งริมทะเลกินไอติมอะไรอย่างเงี้ย feel แบบประมาณนี้
เพลงอนุบาลเนี่ยจริงๆเนี่ยเป็นเพลงที่แตกต่างจากเพลงอื่นๆนะเพราะว่าเพลงนี้ผมอะแต่งไว้ในหัวค่อนข้างนานมากๆคอนเซปต์มันมีอยู่มานานมากๆตั้งแต่พี่เนมอะมีลูก
แต่ตอนสุดท้ายฉันกลายเป็นเด็กอนุบาลทำกิริยาฟูมฟายเหมือนเพิ่งเกิดมาเมื่อวานได้แต่อ้อนวอนเข้าไป รำร้องให้เธอไม่ไป
อืม
สามปีที่แล้วมั้งอยากจะแต่งเพลงขึ้นมาเพลงหนึ่งให้แบบว่ามันลิงก์เกี่ยวกับการมีลูกแบบเราคิดว่าวันหนึ่งถ้าลูกเขาเข้าอนุบาลขึ้นมาเนี่ยจะเอาเพลงนี้มาปล่อย ซึ่งก็เนี่ย
อืม ก็ใกล้แล้วจริงๆแล้วเออใช่ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วนี่สามขวบแล้วอ่าก็เนี่ยเลยเอามาใส่ไว้ในอัลบั้มนี้ ซึ่งเพลงมันจะพูดถึงแบบคนที่รู้สึกว่าตัวเองแบบว่าผ่านประสบการณ์ผ่านร้อนผ่านหนาวอะไรทุกอย่างมานานแล้วแบบกูรู้แล้วอ่ะเรื่องความเสียใจเนี่ยแต่สุดท้ายพอแบบเจอกับความเสียใจอีกครั้งหนึ่งอ่ะมันก็ยังกระโดดกลับไปเหมือนตอนเด็กที่ยังร้องไห้ฟูมฟายไม่เข้าใจความเป็นจริงของโลกอยู่ดีอย่างเงี้ยเราทุกคนที่แบบโตไปไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตามเจออะไรมาแล้วก็ตาม
อืม
ก็ยังมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวไม่มากก็น้อยในแต่ละคน ก็เลยคิดว่าอนุบาลเนี่ยมันคือความเปรียบเทียบที่ค่อนข้างจะแบบเจ๋งดีถ้าเอามาใช้กับเรื่องราวนี้
อืมเจ๋ง
เพลงสุดท้ายเพลงชินเพลงนี้เป็นเพลงที่ทุกคนไม่ชินที่สุดเลยนะในอัลบั้ม
แต่ทำไมหัวใจยังไม่ชิน ทำไมหัวใจยังไม่ชิน การรับบทโดนโยนทิ้งต้องมีใจแข็งเหมือนเป็นก้อนหิน ทำไมหัวใจยังไม่ชิน เมื่อไรน้ำตาจะหยุดไหลริน
ตั้งแต่ทำ demo ครั้งแรกปุ๊บแล้วส่งไปให้ไปอะคือไปแบบโทรศัพท์หาผมอะเหมือนมีเรื่องอะปกติส่งเพลงไปจะแบบไม่พูดไม่พูดอะไรมาก
ไม่รู้นะคิดผมคิดว่าน่าจะรู้สึกเหมือนผมเหมือนกันว่ามันไม่เหมือนเพลงของ Getsunova ที่ผ่านมาเลย มันมีความช้าแบบดึงๆ
เพลงลิปตาใช่ไหม
ไปบอกเพิ่งทำเพลงลิปตาวะ
เอางั้นละ พี่แทนพี่คาโตะผมไม่ได้ว่าอะไรเลยนะฮะแค่แค่ผมว่ามันมีความ ไม่มันมีกลิ่นอายกลิ่นอายของความเป็นเหมือนเพลงของของพี่ๆตา มีความช้าๆชิวๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเนื่องด้วยเมโลดี้เนื่องด้วยอะไรหลายๆอย่างที่ผมรู้สึกแต่ว่าพอได้มาอัดจริงๆแล้วได้ลองเล่นจริงๆมันก็เอ้ยมันก็เข้ามือเอ้ยไม่เอาดิเออจริงๆไม่ก๊อปปี้เข้ามาใช่ไหม
ก็ลิปตานี่หว่า
ก็ก็เป็นเพลงที่ที่แรกๆรู้สึกว่ามันไม่ชินหรอกแต่ว่าพอได้มาทำจริงๆเล่นจริงๆแล้วก็เออชินเข้ามือแล้วก็รู้สึกเป็นเพลงที่เพราะมากๆอีกหนึ่งเพลงครับ
เพราะว่าตอนที่แบบไปมันพูดคุยโทรศัพท์กันเนี่ยผมก็คิดอยู่ในใจแล้วเออมันก็เข้ากับคอนเซ็ปต์ดีนะเพราะจริงๆถึงแม้ว่าเพลงมันจะชื่อชินอะแต่เราใช้ชอกระเชอสะกดแทนชอช้างเนี่ยมันจะได้เป็นคำว่าชินที่เราไม่ชินกันไงเพราะว่าในเพลงจริงๆแล้วมันพูดถึงต้องชินกับความไม่เคยชินก็เหมาะกับคนที่ต้องเพิ่งเจอกับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตอย่างเงี้ยฮะแล้วก็คงไม่พ้นกับคนที่เพิ่งอกหักหรือเพิ่งโดนทิ้งหรือว่าจากจากความรักที่แบบว่าเคยมีอยู่อย่างเงี้ยเราก็จะต้องพยายามปรับตัวเองให้เข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ไม่ว่าเขาจะแบบเจออะไรสิ่งของใน
อืม
อืม
ห้อง activity ที่ทำปกติมักจะเคยมีคนที่เคยทำอยู่ด้วยวันนี้แบบไม่มีคนคนนั้นอยู่ด้วยแล้วอย่างเงี้ยเลยรู้สึกว่าเออความรู้สึกบางอย่างถ้าเราติดอยู่กับมันจริงๆท้ายแล้วอะมันก็แทบจะไม่เคยชินหรอกผมว่าจริงๆความสุขของพวกเราอะรู้สึกว่าเนี่ยเรายังอยู่ด้วยกันครบเป็นวง member เดิมตั้งแต่วันแรก สิบห้าสิบหก ปีแล้วอะแล้วสุดท้ายเราก็ยังอยู่ด้วยกันได้ผมว่าอันนี้มันเป็นแบบความสุขของพวกเรานะครับวง Getsunova เนี่ยเป็นวงที่อยู่มาแล้วไม่เคยมีการเปลี่ยน member เลยหรือว่าแบบไม่มีการใครหายไปหรือว่าใครเพิ่มเข้ามาเลยอะไรเงี้ยในวงเมืองไทยไม่ค่อยมีใช่ไหมแม้กระทั่งแบบมือที่มือเบส
แม้แต่พี่บอม
backup
มือเบส
เออ
ของเรา
backup อยู่มาตั้งแต่แรก
อืม
ก็
แรกๆเลย
<laughs>
เพราะความสุขมันเลยแบบเป็นการที่แบบเออเราได้อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กแล้วก็เห็นทุกๆคนอ่ะเติบโตไปด้วยกันอย่างเงี้ยมันเป็น
เร็ว
อะไรที่ค่อนข้างแบบเป็นมหัศจรรย์นะเว้ยเอาจริงๆคือแบบว่า
อืม
มันเหมือนแบบอะไรอะมีพี่น้องพี่น้องกันอยู่อะที่แบบว่ามันโตไปด้วยกันดูแลมาด้วยกันอย่างเงี้ย
ก็ติดตามพวกเราได้นะครับที่ facebook dot com slash thegetsunova นะครับ หรือว่า Twitter กับ Instagram at getsunova แล้วก็เพจ White Music แล้ว Gummy ก็ก็จะมีเพลงพวกเรา แล้วก็ Spotify iTunes Store
สตรีมมิ่งทุกอันเลย
Streaming ทุกอันครับ ก็จะมีเพลงใหม่พวกเรา ก็ทุกครั้งที่เราเรามีเพลงใหม่ก็ติดตามได้หมดครับ
ยังไงก็พวกเราก็ขอฝากอัลบั้มใหม่ของเราด้วยนะครับ THAILANDER จริงๆปล่อยมาแล้วนะฮะแล้วก็เพลงมันจะค่อนข้างแปลกแตกต่างจากอัลบั้มก่อนๆของพวกเรา Getsunova จริงอยากให้ใครที่แบบว่าไม่เคยฟังได้ไปลองฟังกันดูมันเป็นรสชาติใหม่ๆจริงที่อยากจะให้ฟังกันนะครับแล้วก็ไปตามเพจพวกเราด้วยนะครับเพจ Getsunova นะครับเราพยายามจะทำให้มัน active ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้อยู่นะครับตอนนี้ฮะฝากด้วยครับ
ไม่หัวใจยังไม่ชินเมื่อไรน้ำตาจะหยุดไหลรินเมื่อไรที่ฉันจะพร้อมยอมรับความจริง ให้ชินกับความไม่เคยชิน
โปรดฟังเพลงนี้
โปรดฟังเพลงนี้ เพราะเพลงบางเพลงสื่อความรู้สึกได้ดีกว่าคำพูดครับผม